เริ่มแรกนะครับ มาที่นี่เลย config อันนี้ก็คือเข้าเกมหลังจากที่คุณติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบสาย ยู เอส บี เสร็จแล้วเข้ามาในนี้ ก่อนอื่นเลยมาที่ controller นะครับ โอเค มาที่ controller เสร็จปุ๊บ อย่างแรกเลยเนี่ย อันนี้คือผม set setup ไว้ ที่ผมใช้ประจำนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่ให้ดูนะครับ ค่า default คือตัวนี้นะครับ ก็ unmap ไปก่อน กดโอเค อ่า ทีนี้มาเริ่มกันใหม่ครับ เริ่มแรกเลยเนี่ย ผมมักจะมาปรับที่ Sensitive ก่อนนะครับ แกน x แกน y แล้วก็แกน z ตัวนี้คือ ไว้หันซ้ายหันขวานะครับ คือถ้าเรียกตามแบบนักบินเขาเรียกเขาจะเรียกว่า rudder pedal นะครับ ผมจะเซตไว้ประมาณนี้ แล้วก็ slider หนึ่งก็คือไอ้ตัวที่มันเป็นแง่งอยู่ตรงด้านด้านหลังของจอยสติ๊กนะครับ บิดขึ้นบิดลงได้นะครับ ผมจะตั้ง Sensitive อยู่ประมาณนี้เพื่อเพื่อไม่ให้มันไวเกินไปนะครับ อย่าง Sensitive เนี่ยถ้าไวเกินไปเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากเวลาถ้าเราเราใช้ในการฝึก Hovering นะครับ Red Zone นี้ผมไม่ใช้เลยนะครับ ก็ตามนี้ เชมก็คือตัวนี้ก็คือมี preset มาให้นะครับ เนี่ยจอยของเราเนี่ยมันจะมี preset มาให้อยู่แล้ว ก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ map เข้าไป มันจะตั้งค่าปุ่มต่างๆให้เราอัตโนมัติเลย แต่ว่ามีบางอย่างเท่านั้นนะครับ ที่เราจะต้องไปปรับตั้งเองเพื่อให้สะดวกกับการใช้งานของเรานะครับ sensitive เรียบร้อย ตรงนี้เรียบร้อย กดโอเค ออกมาแล้วก็ไปที่คีย์บอร์ด อย่างแรกเลยที่เราจะใช้ก็คือ มีช่อง push to talk นี่เรายังไม่ใช้นะครับ ผมจะใช้ ตรงนี้นะครับ talk on group on vehicle นะครับ Group Channel นี่คือ มันก็ถือว่าสำคัญนะครับ ถ้าสมมุติเราเล่นกับทีมแล้วเรา มีหน้าที่เป็นนักบินอยู่เนี่ย มันจะไม่ค่อย มันจะถือว่าไม่ค่อยสะดวกถ้าเราจะต้องมากด Cap Lock นะครับ เพราะฉะนั้นเราตั้งตัวนี้ให้เป็น Talk on Group Channel ไปเลย ก็จะใช้เป็น ปุ่มหมายเลขสิบบนจอยสติ๊กนะครับ เราก็แค่กดปุ่มเข้าไปแค่นั้นเอง แต่ว่าตอนนี้มันมี มันมีปุ่มที่มันใช้ซ้ำกันอยู่คือ Rope Interaction ก็คือ น่าจะเป็นการหย่อนเชือกนะครับ แล้วเราก็โอเค Vehicle Channel ก็สำคัญนะครับ เราจะไม่ต้องละมือออกจากจอยสติ๊กเลยก็เราก็เซตไปที่ปุ่มหมายเลข แปด นะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้มันยังเซตตรงนี้อยู่ไม่เป็นไรครับ เซต เซตไว้ได้เลย Directional คิดว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ถ้าอยู่บนฮอ ก็เท่านี้ สองตัวนี้ อ๋ออันนี้มันเป็นส่วนของ Multiplayer นะ เรามาเริ่มกันที่ Common นะครับ Inventory Map Height Map นี่เราไม่จำเป็นต้องใช้ครับ เราจะใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส นี่ผมจะตั้งไว้ที่ปุ่มหมายเลข ห้า นะครับ บนจอยสติ๊กจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ delete ตัวนี้ทิ้งไปเลย แล้วก็กดปุ่มหมายเลข ห้า ครับ โอเค มีอะไรอีก Headlight ก็คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันซ้ำกับปุ่มหมายเลข แปด เรา ลบนะครับ ผมจะใช้ปุ่มนี้อยู่ที่ ปุ่มหมายเลข เจ็ด นะครับ บนจอยสติ๊ก ก็ มันจะมี ปุ่ม previous กับ next นะครับ ให้เราทำการลบเลย ลบที่เป็น Logitech Stick Button หก นะครับ ให้ลบออกไป อันนี้ก็ เป็น next นะครับ แล้วก็ delete ออกไป Use default action นี่เราไม่จำเป็นต้องใช้ครับ ลบออกไป ส่วน Engine On นี่ผมจะถนัดใช้ตรงปุ่มหมายเลข หมายเลขสองนะครับ ถ้าถ้าในกรณีที่เราเล่น Altis Life เนี่ย ผมจะเซตไว้ที่ตัวนี้ แต่ถ้าไปเล่นโหมดอื่นก็ต้องมาปรับตัวนี้นะครับ มาปรับให้มันปุ่มนี้เป็นปุ่มยิงปืนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้ใน Altis Life แล้วก็ใช้เป็น Engine on off นะครับ Get out อะไรตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว เสร็จแล้วมาที่ Weapon ปุ่มไฟล์ตัวนี้ใน Altis Life เราจะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ติ๊ก delete หรือว่ากดปุ่มสองอีกทีก็ได้ครับ แค่นี้ง่ายๆ Command File เราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ delete ออก ตอนนี้มีปุ่มนี้ที่ยังซ้ำนะครับ เราไม่ต้องใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้ ลบออก ลบออก มาต่อกันที่ View ครับ View เห็นไหมครับ Toggle View ตอนนี้มีปุ่ม Enter ที่ Numpad แล้วก็เมาส์หมายเลขสี่ ซึ่งผมตรงนี้ก็โอเคอยู่แล้ว แล้วก็กดปุ่มที่คีย์บอร์ดครับ เป็นปุ่มสี่นะครับ ใช้เปลี่ยนวิวเวลาอัดบางทีอาจเวลาเราลงจอดอย่างเงี้ย ถ้าดูเป็น third person มันก็จะช่วยให้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว Multiplayer เราได้ตั้งไปแล้วนะครับ เข้ามาดูอีกรอบเช็คอีกรอบแล้วกัน ตอนนี้มีปุ่ม สิบ นะครับ ที่มันยังซ้ำอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกที Infantry Movement อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ Vehicle Vehicle ตัวนี้ก็ ไม่ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ถ้าจะเอาจอยตัวนี้ไปขับรถ ไปต่อที่เฮลิคอปเตอร์ครับ Cyclic ครับ forward อ่าเป็น โอเค อันนี้มันตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็ มันก็ใช้ได้อยู่แล้วแหละ ต่อมาครับ left pedal นะครับ อันนี้มันก็ตั้งมาให้อยู่แล้ว แล้วก็แค่บิดไปทาง บิดตัว cyclic ไปทางซ้าย อันนี้ทางขวามันก็มันตั้งมาให้อยู่แล้วครับ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมัน Auto Hover on ส่วนนี้ผมตั้งไว้ที่เลขสามอยู่แล้ว ค่า default มันก็ตั้งมาให้ที่เลขสามอยู่แล้ว ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ถัดมาคือ gear down นะครับ เก็บล้อกับปล่อยล้อนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ปุ่ม สิบเอ็ด ทาง gear up gear down นะครับ สิบเอ็ด Collective นะครับ มันเป็นตัวสไลด์อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ Collective ตัวนี้มัน เหมือนว่าเกม ARMA สาม มันก็คือ เป็นเป็น torque ไปในตัวด้วยนะครับ torque แรงบิดนะครับ เป็น torque ไปในตัวแล้วก็เป็น Collective ไปในตัว โอเค Rope Interaction ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็ delete ออกไป Plane Movement ครับ อันนี้ถ้าใครที่อยากจะขับเครื่องบินก็ ผมว่าต้องเข้ามาตั้งนะครับ Nose down nose up นี่ต้องตั้งเลย Nose down ก็ทิ่มหน้าลงนะครับ ดันตัว cyclic ไปข้างหน้าครับ Nose up เงยหน้าครับ ดัน cyclic มาข้างหลัง Bank left ก็คือหักหักเลี้ยวทางซ้ายนะครับ ก็ cyclic ไปทางซ้าย Bank right ทางขวา โอเค ถัดมานะครับ เก็บเกียร์ดาวมาถูกต้องแล้วนะครับ Flap นี่ ไม่จำเป็นต้องตั้งในนี้ก็ได้นะครับ Thrust Analog นะครับ เร่งก็ดันสไลด์ไปข้างหน้านะครับ หนึ่งครั้ง ถัดไปเบรกก็ดันสไลด์กลับหลังหนึ่งครั้ง เท่านี้ครับ เสร็จละ วิธีตั้งนะครับ ยังไงลอง ลองเข้าไปเทสดูครับ Editor ก็ได้ ง่ายๆ เอาที่สนามบินไปเลยนะครับ ตรงนี้เราเป็น บูฟอร์ก็ได้ครับ NATO Air Hummingbird โอเค Player Special Information ให้เป็น Flying นะครับ มันจะ ฮอมันจะบินอยู่ เราไม่ต้องไปสตาร์ทใหม่ แค่นี้เราก็ เทสง่ายๆครับ โอเค Preview ง่ายๆครับ เข้ามาในนี้ก็ลองเทสปุ่มต่างๆดูนะครับ อ่า ฮอบินแล้วนะครับ ลองกดปุ่มสามนะครับ Auto Hovering ทำงาน ลองหันซ้ายหันขวานะครับ กันเท้าขวา เราเดินไปทางขวานิดนึงครับ ปุ่มสไลด์ของตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะเซนซิทีฟมากนะครับ ยังไง ถ้าอยากขับให้คล่องๆคือ ต้องมาฝึกใน Editor Mode นะครับ มันจะถ้าฮอตกเราก็ไม่ได้จะต้อง เสียตังค์หาซื้อฮอใหม่นะครับ ค่อยๆฝึกครับ ใจเย็นๆ เท่านี้ครับ ก็ถือว่าปุ่มต่างๆก็ใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ